ทุกข์ไม่รัก รักต้องมีสุข สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เป็น อี พี สอง นะคะ ที่เราได้มาพบกันนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องของความรักอีก อี พี หนึ่งนะคะ กับอาจารย์ทันมโนธรรมค่ะ นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืนและนักโหราศาสตร์มืออาชีพนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า เก้า วิธีรักอย่างไรไม่เป็นทุกข์นะคะ ความรักเป็นความสุขหรือความทุกข์ ขึ้นอยู่กับเราคิดหรือมองความรักเป็นอย่างไร คุณว่าจริงไหมคะ ความรักควรเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองตัวเราและคนที่เรารักมีความสุขค่ะ ทางจิตวิทยามองว่าความรักที่ดีต่อสุขภาพ หรือดีต่อสุขภาพกายและจิตนั้น จะต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองให้เป็นก่อน เพราะการรักตัวเองให้เป็นแท้จริงแล้วคือการเห็นถึงคุณค่าในตัวเอง ไม่ใช่แค่การเห็นแก่ตัวหรือการหลงตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก่อนที่ทุกข์อันเกิดจากความรักจะรุมเร้านะคะ มาดูค่ะว่า เก้า ข้อวิธีหรือ รักอย่างไรไม่เป็นทุกข์ เราจะเอามาฝากกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ควรมีความสุขได้ด้วยตนเองนะคะ คนอื่นเป็นโบนัสแห่งความสุขที่เข้ามาในชีวิตของเราค่ะ ข้อที่สองนะคะ ควรปรารถนาให้ผู้อื่นเกิดความสุขด้วย เช่น เป็นคนที่เรารัก แล้วเขาไม่รักเรานะคะ ถึงเราจะเศร้านะคะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นคนที่เรารักมีความสุขค่ะ ข้อที่สามนะคะ ลดความคาดหวังค่ะ ความคาดหวังให้น้อยลงนะคะ โอกาสที่เราจะสมหวังก็จะมีมากขึ้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ยอมรับความแตกต่างค่ะ ทั้งทางด้านร่างกายและความคิดนะคะ ต่อผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าว่าจะเป็นการปรับตัว ปรับใจนะคะ ไม่มีใครที่คิดเหมือนเราหรือทำเหมือนเราค่ะ ไม่มีใครผิดและไม่มีใครถูกนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะ ความรักที่เคยจีจ๋าอาจจืดจางลง แต่ก็ยังคงความผูกพันตลอดไปค่ะ ข้อที่หก ไม่ควรทำแต่สิ่งที่ตัวเองชอบหรือสิ่งที่คนอื่นคิดว่าดีให้คนอื่นหรืออย่างน้อยการสร้างความคาดหวังที่ดีทุกที่นะคะ ต้องถูกที่ถูกเวลาและก็ถูกคนค่ะ เฉพาะคนที่เขาต้องการจริงๆเท่านั้นค่ะ จะได้ไม่รู้สึกเสียใจน้อยใจ หรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่านะคะ เพราะความหวังดีของเราค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่แปดค่ะ พูดจาชื่นชมในสิ่งที่ดีของกันและกันนะคะ ให้พลังบวกให้สิ่งดีๆแก่กันค่ะ ข้อที่เก้านะคะ แสดงออกถึงเรื่องของความรักนะคะ สื่อสารอย่างเข้าใจค่ะ ตรงไปตรงมาค่ะ จะพูดอะไรจะบอกอะไรนะคะ บอกเลยค่ะ ไม่ชอบอะไรหรือชอบอะไรนะคะ บางครั้งเขาเดาใจเราไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ฝากไว้นะคะว่าขอให้ทุกๆความรักนะคะ เป็นเหมือนดอกไม้ที่สวยงามค่ะ เป็นเหมือนขนมหวานที่เข้ามาในชีวิตนะคะ แต่อย่ายึดติดว่าความรักเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ขาดไม่ได้ เพราะก่อนที่เราจะมาเจอคนรักนะคะ เราก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่ มีพี่น้อง มีเพื่อนฝูงนะคะ อีกมากมายค่ะที่เรารักและก็รักเรามากๆนะคะ เท่านี้คุณก็จะมีความรักที่ดีต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายได้แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เคล็ดลับนะคะสำหรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะนำไปใช้นะคะ แล้วก็ปรับให้กับเข้ากับตัวเองนะคะ ขอบคุณบทความดีๆนะคะ จากแพทย์หญิงสุทธิพรนะคะ เจนณวสินนะคะ ภาควิชาจิตเวชศาสตร์นะคะ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมากๆนะคะสำหรับบทความนี้นะคะ ซึ่งอยากให้ทุกคนนะคะได้นำไปลองใช้ดูนะคะ ถ้ามีสิ่งใดที่สนใจอยากจะปรึกษาหรืออยากจะคุยนะคะ ติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ห้า สี่ เก้า เก้า ห้า ค่ะ พบกับอาจารย์ ทันน์ มโนธรรม นักพัฒนาจิตเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตให้มีความสุขอย่างยั่งยืนและนักโหราศาสตร์มืออาชีพในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ